สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท้าลองท้าร
สวัสดีค่ะ ท้าลองท้ารวย
วย กับผมปองขวัญดาวกระโดน
และน้องเจนนี่ค่ะ
น้องเจนนี่ต้องบอกตอนนี้คนมาติดตามรายการเราเยอะมาก
จ้า ต้องขอบพระคุณแฟนๆนะคะที่ติดตามรายการของเรานะคะ
ขอบคุณขอบคุณจริงๆและที่สำคัญโทรมารายการว่าเออเฮ้ยสินค้านี้มันจริงนะ
อืม
มันใช้แล้วมันเห็นผล
ใช่และเห็นผลเราจะมีท้าลองให้ทุกสัปดาห์
เรามีผลิตภัณฑ์ของเรามาเรื่อยๆมีต่างๆเยอะแยะที่ผ่านมา
มาเรื่อยๆค่ะมาให้ลองมาให้ทดสอบกัน
ผมผมตัวผมเองเนี่ยผมก็เอากลับไปลองเหมือนกันนะแล้วก็เห็นผลแล้วสุดท้ายผมก็มาซื้อเนี่ยตามเบอร์ที่ให้ไว้เลย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกพอวันวันหนึ่งเราเคยดูแลตัวเองแล้วก็ซึ่งอย่างของต่างก็รู้สึกแบบดีขึ้น
ค่ะ
น้องเจนนี่
จ๊ะ
คุณผู้ชมครับสงสัยว่าคิดเหมือนปองขวัญหรือเปล่ารู้นะครับผม
ทำไมอ่ะ
ดูสวยแล้วดูเอาง่ายสวยอะน้องอาจจะสวยแล้วน้องสาวผมสวยอยู่แล้วแต่ดูใสขึ้นน่ะ
จริงเหรอ
จริงๆอีกมากในเรื่องของพี่อะผมผมก็เป็นคนตัวดำๆผิวคล้ำๆสีแทนอยู่แล้วอยากจะขาวอยากจะใสขึ้นเนี่ยต้องทำยังไงน้อง
อิจฉาปะ ไปฉีดกูต้าสิพี่
เดี๋ยวน้องเอาพูดธรรมดาก็พอไอ้คำว่าครูตรงครูต้ามันมันคืออะไรอ่ะ
กลูต้าไทโอนเดี๋ยวนี้เซลงเซเลบดาวลงดาราเขาก็ไปฉีดกันเยอะแยะคือฉีดแล้วขาว
ไอ้ไอ้คูต้าโตโยต้าโคโบต้าอีซูดัตสัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ กลูต้าไทโอนคือสารที่ฉีดแล้วขาว
เฮ้ยจริงเหรอ
มีทั้งฉีดทั้งกินด้วยนะ
จริงดิ
จริง
นี่อย่าบอกนะวันนี้จะมีอะไรมาให้พี่ปองขวัญอีกเนี่ย
มีแน่นอนอยากทราบไหมคะว่ากลูต้าไทโอนเนี่ย กินแล้วดีจริงไหมกินแล้วขาวหรือเปล่าเลิกกินแล้วดำหรือเปล่า
อ๋อวันนี้มีมาด้วยเหรอ
มีด้วยค่ะ
ไอตัวกูต้านี่นะ
ถูกต้องค่ะ
มันคืออะไรกินยังไง
อืมเป็นผู้เชี่ยวชาญจะมาไขข้อสงสัยนะคะว่ากลูต้าที่เราทานกันเนี่ยมันจะดีจริงหรือเปล่ากินแล้วมันขาวไหมและที่เห็นวิงวิงอย่างเงี้ยเพราะว่ากินกลูต้าหรือเปล่า
เอาเหรออยากแล้วว่ะ
อ่า อยากแล้วใช่ปะ
อยากแล้วครับผม
อดใจรอสักครู่ค่ะติดตามช่วงหน้าค่ะ
อยากอยากสวยอยากสวย
รอแป๊บนึงโฆษณาก่อน
ขาวขาว
<laughs>